อ่ะไอเดียว มาตำบักหุ่งแล้วก็สิไปทอดไข่
ตำบักหุ่งบ่
อืม
มันเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ฮะ
มันเฮ็ดจั่งใด
แล้วก็ใส่บักพริกก่อนใส่บักพริกแล้วก็อันใส่กระเทียมแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปให้มันเบิดอันอันมักอันใดกันใส่หลายสำคัญแล้วก็เส้นหุงก็ใส่ใส่แล้วก็ตำตำตำ
อ่าๆ ใส่บักพริก ใส่กระเทียม ใส่บักหุ่ง ใส่เครื่องปรุงอันใดที่มักก็ใส่ลงไป น้ำตาล
เฮ็ดหยังอ่ะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนี่
เอาก็ตำบักหุ่งน่ะ
ตำบักหุ่งหยังคือเป็นจังซี่ ฮะ บ่ได้ให้ใส่เบิดจังซี่ โอ้ยเจ้ากะเทใส่ตัว กะเทใส่ตัวเจ้ามาใส่จังซี่เฮ็ดจังไดนี่
เสื้อตำบักแตงสิบ่เอาใส่เองสิจะบ่บัด
เออ
ก็บอกเอาใส่เนาะ
เนาะ อืมจักบาทนั่นน่ะจักบาทนั่นน่ะจักบาท
เดี๋ยวเราไปไปไปทอดไข่ให้ก็ได้
ไป
เออ
ตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำมันพืชใส่
โอ้โหยังไง
โอ้ยเนาะ
เอาออก
เฮ็ดได้ไหมบ่
ตั้งกระทะเอาอำเภออำเภอพืชใส่
ก็ใส่หัวแน่ก็ว่า ใส่หัวแน่
ใส่หัวบ่